ผม Fox the Universe นะครับ เราจะมาพูดเรื่อง อ็อกเทฟ กันนะครับ สำหรับคนที่เรียนดนตรีนะคะจะรู้จัก อ็อกเทฟ นะครับ ก็ อ็อกเทฟ หรือขั้นคู่แปดเพอร์เฟคนั้น จะมีคือขั้นคู่เสียงที่เทียบจากโน้ตดนตรี ตัวหนึ่งไปสู่โน้ตตัวหนึ่งในระดับเสียงที่แตกต่างกัน ซึ่งโน้ตตัวนั้นจะมีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งหรือเป็นสองเท่าจากโน้ตตัวเดิม และเหตุที่เรียกว่า ขั้นคู่แปดเนื่องจากตัวโน้ตสองตัวที่อยู่ห่างกันแปดขั้นบนบันไดเสียง หรือ 12 ครึ่งเสียงจะเกิดสมบัติดังกล่าว ไม่ว่าและเป็นบันไดเสียงเมเจอร์หรือเสียงไมเนอร์ ตัวอย่างที่ผมจะบอกให้ฟังนะครับ โอเค ฟังตัวอย่างกันเลย สมมุติว่านะครับ สมมุติให้โน้ตตัวหนึ่งมีความถี่เสียง 440 เฮิรตซ์ เสียงลา เสียงลานะครับ โน้ตที่มีอ็อกเทฟหนึ่งโน้ตนี้จะอยู่ที่ 880 เฮิรตซ์ เสียงลาสูงนะครับ ซึ่งเป็นสองตัวเท่าของโน้ตเดิมและอ็อกเทฟให้ไปโน้ตนี้จะอยู่ในที่ 220 เฮิรตซ์ เสียงลาต่ำนะครับ ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเดิม เป็นอัตราส่วนระหว่างความถี่ของโน้ตสองตัวที่ต่างกันหนึ่งอ็อกเทฟหรือ 2.1 นะครับ กันงงนะฮะว่า 8 VA กับ 8 VB ด้วยนะฮะ มันมี 15 MA ด้วยนะครับ เราพูดเรื่อง 8 VA กันเลยนะฮะ 8 VA คือหมายถึงให้เล่นเสียงสูง บัน แป๊บนึงนะ สูงบนหนึ่งอ็อกเทฟ 8 VB นะครับ แป๊บนึง <coughs> อ้อย ฝนตกด้วยนะเนี่ย 8 BB นะครับ หมายถึง ให้ เล่นเสียงต่ำลง1อ็อกเทฟนะครับ 15 MA หมายถึงให้เล่นเสียงต่ำ ลง1อ็อกเทฟนะครับ ก็ มันสั้นไปปะเนี่ย สั้นไปมั้ง เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลเพิ่มกันนะครับ มา เดี๋ยวมาเจอกัน ขอไปหาข้อมูล ก็จบแล้วนะฮะ สั้นเกินไปเปล่านะฮะ ถ้าสั้นเกินไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ เมื่อกี้ไปหาข้อมูลมาไม่มีเลยค่ะ มีแต่ในวิกิพีเดีย ก็เดี๋ยวผมจะไป ตัดต่อก่อนนะครับ ก็ บ๊ายบาย ถ้าจบไปเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
도도한 날 웃게 하잖아. 알잖아 요즘 내가 high. 날 보는 시선 너도 느껴봐.